สวัสดีครับผมหนุ่มเม้งนะครับอลงกรณ์แซ่ตั้งนะครับก็ขับรถในเบอร์ 68 นะครับของคลาส C นะครับสนามที่แล้วนะครับก็ถือว่าทำได้ดีครับก็จบอันดับ 3 แล้วก็อันดับ 1 นะครับวันนี้นะฮะก็มาที่สนามช้างบุรีรัมย์นะครับรายการนี้นะครับต้องบอกเลยว่าผมมั่นใจมากนะครับแล้วก็ สนุกแน่นอนเสาร์อาทิตย์นี้รอชมครับจากสนามที่แล้วนะครับที่มีปัญหาเรื่องระบบเบรกนะฮะแล้วก็ ระบบรถที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่สนามนี้นะครับเราได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็เซตรถมาค่อนข้างดีพอสมควรครับยังไงฮะสนามนี้ผมมั่นใจครับว่าจะต้องขึ้นโพเดียมให้ได้อันดับหนึ่งครับการซ้อมถือว่าโอเคครับก็ยังต้องอีกนิดนึงครับแต่ก็ เวลาใช้ได้เลยครับน่าสนุกแล้วครับสนามนี้ครับติดตามชมผมด้วย ก็รู้สึกว่ามีประมาณ 4-5 คันนะครับที่ผมมองแล้วน่าจะเป็นตัวเต็งนะครับแต่ตอนนี้คะแนนก็รู้สึกว่าไล่เลี่ยกันสูสีครับก็ผมก็อยู่อันดับหนึ่งร่วมนะฮะ3คนนะครับบอกเลยว่าสนามนี้นะครับ พริบตาไม่ได้ครับทุกอย่างช่วงชิงแล้วก็มีโอกาสทุกคนครับผมครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยติดตามรายการ TSS ด้วยนะครับวันนี้นะครับที่สนามช้างบุรีรัมย์ครับฝากทีมด้วยนะครับ Racing Car Thailand นะครับเจ้าสัวร้านยางนะครับบายอุดอ่องระยองนะครับผมบอกเลยว่าทีมนี้นะครับมีทั้งคลาส A และก็คลาส C ครับให้ลุ้นแชมป์แน่นอนครับสนุกแน่นอนครับการันตีครับเพื่อนๆทุกคน
ครับสวัสดีครับผมกิติพงศ์นิพาพันธ์นะครับผม ทีม 6.9 ลิตรครับขับรถหมายเลขเบอร์ 18 ครับผมในรุ่นกระบะคลาส C ครับผมสนามที่รับผลงานค่อนข้างโอเคครับผมถึงจะไม่ได้แชมป์แต่ก็ได้รองแชมป์ครับผมสนามนี้มีการปรับแต่งเปลี่ยนเรื่องเทอร์โบแล้วก็เกียร์ครับผมแล้วก็ set up ช่วงล่างใหม่นิดหน่อยครับผมเป้าหมายของสนามนี้ตั้งใจว่าไงต้องเอาที่ 1 กลับบ้านให้ได้ครับผมฝากเพื่อนๆและน้องๆติดตามเชียร์เบอร์ 18 ด้วยนะครับทีม 6.9 Racing Team ครับผม
สวัสดีครับผมโอ๊ตเอกสิทธิ์นามแสงผานะครับผมขับรถกระบะเบอร์ 2 คันนี้นะครับ เราอยู่ในทีม SK6 จุมเบโอสนิโต BRC ทีมนะครับผมก็ผลงานสนามที่ผ่านมาที่สนามบางแสนนั้น race แรกสามารถจบที่ 1 ได้นะครับ race ที่ 2 มีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับจบที่ 4 นะครับ ก็มาแข่งรอบนี้ก็หวังว่าจะขึ้นโพเดียมให้ได้เช่นเคยนะครับผมก็คะแนนเก็บตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่อันดับที่ 1 นะแต่ว่าอันดับที่ 1 ตัวนี้มี 3 คนเลยนะครับ มีพี่เม้งมีผมมีกิตติพันธ์นะครับผมก็ ยังไงก็สนุกแน่นะครับเพราะว่า ยังไงก็ต้องเก็บคะแนนไปทั้งปียังไม่สามารถตัดสินได้ในสนามนี้นะครับก็ฝากเชียร์กันด้วยครับสนามนี้รถค่อนข้างพร้อมนะครับรถทำมา setting ใหม่นะครับของเดิมก็เร็วอยู่แล้วรอบนี้ก็จะเร็วขึ้นอีกนะครับผมฝากติดตามเชียร์ทีม SK6 จุมเบโอนะครับคันนี้เบอร์ 2นะครับผมอยู่ดิวิชั่น 2นะครับ
เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ Thailand Super PicKup Division 2 ครับ โอ้โห แล้วดู
โอ้หนุ่มเม้ง
หนุ่มเมย์ครับ
โอ้โหแซง3คันเลย
พรวดขึ้นมาครับ
6
จาก 12 ขึ้นไปอยู่อันดับที
2 4 6 7หนุ่มเม้งมาแล้วครับ
่
ไม่รู้โมโหใครมา
ขึ้นมาอันดับ 4 แล้วครับ โอ้แล้วรู้ไปคันหนึ่งฮะโอ้โห
อ้าวไปไหนใจเย็นๆ
ผ่าน 2 รอบครับ เอกสิทธิ์นำขณะที่อลงกรณ์แซ่ตั้งขึ้นมาขนาบข้างได้กับกิติพงศ์ครับขึ้นมาอันดับ 2 จนได้ครับอลงกรณ์แซ่ตั้ง สุวรรณลิมจิราพิญญาครับขึ้นมาตรงนี้โค้ง 4 ครับ โอ้โห
ตอนนี้ลุ้นฮะอยากให้68ขึ้นมาแบบเอาให้กรี๊ดดังๆหน่อย
ครับอลงกรณ์ครับเข้าโค้งสุดท้ายเมื่อกี้ดริฟเข้าเลยครับโอ้โห แล้วดูแกโหดมากอ่ะ
ใช่
91 กลับมาที่พิษครับแก้ไขรถหน่อย
จตุรวิทย์
แล้วนี่เลยครับสุวัฒน์ ไล่เข้ามาจ่อกิติพงศ์นิวพันธ์แล้วครับจ่อเข้ามาจะลองโยกใส่โค้งสุดท้ายหน่อย ยังไม่เอาครับ ถึงไหมครับโค้งแรกสุวัฒน์จ่อเข้ามายังไม่ได้ครับไปลองใหม่ในช่วงทางตรงช่วงทางตรงมันขึ้นยากแล้วครับลองเสียบเข้ามาขึ้นได้ไหมเสียบเข้ามาลึกโค้ง3อยู่ข้างในอยู่ข้างในเลี้ยงคันเร่งเลี้ยงพวงมาลัย carry speed ออกมาขึ้นจนได้ครับโอ้โห
โอ้โห ใจจริง
อาศัยเบรกลึกอยู่ในแล้วก็ป้องกันในช่วงขาออกครับนี่ครับ replay เบรกลึก ทิ่มเข้ามาครับในจังหวะที่ รถแข่งของกิตติพงษ์นั้นเสียอาการท้ายออกเล็กน้อยในช่วงเบรกแล้วก็ turn เข้าครับ ทำให้แล้วตัวก็บานออกไปขวางที่ลายขาออกด้วยครับเอ้า68ครับโอ้โห
คืออะไรขึ้น
อลงกรณ์แซ่ตั้งครับขณะที่คนนี้ครับ ออกสตาร์ทได้ดีแล้วก็รักษาตำแหน่งผู้นำไว้ได้ในตอนนี้ครับ
ขอหน่อย
ชัยพลยานกิจขอโยกรอครับสลับมาปุ๊บเบรกจะลองช้อนใน
เฮ้
ตรงนี้จะได้ช้อนในครับ
ย
carry speed carry speed เข้าไปไม่ถึงครับโอ้โห
ไม่ไหวไม่ไหวฮะไม่ไหวห่างไกลอยู่ฮะไม่เป็นไรครับ
โอ้
นานๆทีจะเห็นป้ายสักที
คือขณะที่เขาขึ้นไม่ได้เนี่ยข้างหลังก็รอจ้องอยู่ครับแล้วดูครับคันเร่งของณัฐวัฒน์ขนาบได้ครับโอ้โหออกมาจากโค้ง12ได้ดีกว่าแซงผ่านขึ้นไปจนได้ครับโอ้โหนี่นะครับ
ครับ ขึ้นมาหล่อแป๊บเดียว
โอ้แล้วดูครับณัฐวัฒน์แซงขึ้นมาอยู่อันดับ4เลยครับ
โห มาทีหลังได้ดังกว่าครับตอนนี้
ใช่ครับชัยพลครับยังไงครับเนี่ยอยู่ๆ
อยู่ๆก็ล่วงลงไป
คงสงสัยเอ๊ะเพื่อนทำอะไรกันอยู่ข้างหลังรอหน่อยดีไหมสุดท้ายโดนแซงครับธีรศักดิ์ครับรอเมื่อสักครู่ก็แบบนี้แหละตีข้างขึ้นมาได้ครับ ขนาบขึ้นมา ข้างในเป็นของ โอ้ขึ้นจนได้ครับ แต่แซงด้านนอกอ่ะ มันเป็นเกณฑ์ advantage จากการหลุด track limit นะครับอาจจะโดนปรับอันดับได้นะจุดนี้ครับ
อ้าวมีระเบิดอีกหนึ่งลามควันตุยเลย
อ้าว 91ครับ
91ครับออกมา
จตุรวิทย์ครับคือรถมีปัญหาในช่วงแรกครับ
ครับ
แล้วก็ กลับเข้ามาแก้ไขละออกไปวิ่งต่อก็มีปัญหาอีกเข้าโค้งสุดท้ายครับ รับธง หมากรุกโอ้ดิฟแล้วเดี๋ยวม้วนกลับนะ
น่ะเอาเดี๋ยวไม่เข้าอ่ะฮะเลยนะแม่
เข้าผิดเข้ากำแพงนะ โอ้โหชนะไปแบบ หมดจดครับ ไปครับ Thailand Super PicKup ในดิวิชั่น 2 ครับ คลาส C ออกตัวมาแล้วครับอลงกรณ์แซ่ตั้งพยายามจะสอดกลางขึ้นมา ผู้นำตอนนี้ครับชัยพลจันทกิจครับขยับขึ้นไป หมายเลข 27 ครับณัฐวัฒน์นิ่มนวลภูพานิชขนาบข้างขึ้นมาในช่วงทางตรง ขึ้นมาเป็นผู้นำได้ครับ หลังจากที่เข้าสู่ turn 4 ไล่จ่อเข้ามาครับ เอกสิทธิ์นามแสงผา เอกสิทธิ์ไล่จ่อเข้าไป และรถคันนี้ครับอลงกรณ์แซ่ตั้งขึ้นมาอยู่อันดับ 4 ครับ โอ้โห จากกิจสุดท้ายครับทะยานขึ้นมาอยู่อันดับ 4 นี่ครับอลงกรณ์ เข้าสู่ turn 8 เอกสิทธิ์นามแสงผาจะลองแซงครับ ไม่ได้ ณัฐวัฒน์บล็อกไว้ได้ครับ เอกสิทธิ์จะลองจ่อเข้าไปแล้วอลงกรณ์ครับโอ้โหจะแซง2คันเบรกล็อกล็อกล็อกอยู่ไหมครับอย่าโดนกันอย่าโดนกัน โอ้โห เอาอยู่ครับโอ้โห อาศัยจังหวะที่เอกสิทธิ์นามแสงผานั้น จะลองแซงในรถแข่งของผู้นำครับแต่ไม่ได้ครับกลายเป็นเปิดช่องให้ อลงกรณ์แซ่ตั้งขึ้นมาตรงนี้ครับช่วงทางตรงครับเปิดเข้ามาอยู่ข้างในครับอลงกรณ์แซ่ตั้ง อลงกรณ์แซ่ตั้ง โอ้โหเอาจนได้แล้วครับจังหวะนี้ ณัฐวัฒน์ต้องยอมครับ อัตราเร่งกับการเดินคันเร่งดีจริงๆแล้วโอ้ณัฐวัฒน์ตกไปถึงอันดับ3เลยครับโค้งเดียว เอกสิทธิ์นามแสงผาขึ้นมาอีกคันหนึ่งครับ อ้าวเอกสิทธิ์ต้อง drift ไปครับความเร็วเกินโอ้โห แล้วอยู่ข้างนอกครับ โอ้ยเข้ามาจะเป็น unsafe rejoin หรือเปล่าต้องปล่อยให้ก่อนครับต้องปล่อยให้ก่อนนะเขารู้กฎดีครับ ชิงอันดับที่2กันมันเลยครับตอนนี้ณัฐวัฒน์อยู่ในลายป้องกันที่ดีครับ แล้วก็ turn เข้ามาเอกสิทธิ์จะลองอ้อมนอกครับเพื่อที่จะลุ้นต่อในโค้ง7ที่เป็นโค้งขวาครับเอกสิทธิ์เดินคันเร่งต่อเดี๋ยวดูครับจะมีพื้นที่พอไหม เอกสิทธิ์เดินมาไม่พอแล้วครับชิงอันดับ2กันอยู่ณัฐวัฒน์นิ่มนวลภูพานิชเอกสิทธิ์จะลองเสียบเข้ามาข้างในถึงไหมครับถึงจุดเบรกไหม ถึงไหม ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับณัฐวัฒน์นิ่มนวลภูพานิชอยู่ใน racing line ที่ดีกว่าครับ carry speed ออกมาเดี๋ยวดูใครจะเดินคันเร่งได้ดีกว่า อลงกรณ์แซ่ตั้งครับอ้าวแผ่วซะแล้วครับโอ้โหอลงกรณ์ แรงในช่วงแรกครับแล้วตอนนี้ดูแผ่วลงไปครับ หายไปดื้อๆเกิดอะไรขึ้นกับอลงกรณ์ครับหนุ่มเม้งแล้วจะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าครับ เมื่อวานก็ต้องจอด เข้ามาแก้ไขแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าอาการของรถแข่งมันเกิดขึ้นจากอะไรครับโอ้โหทีมช่าง กุมขมับครับเสียดายเลยครับพยายามครับจะเอาตำแหน่งบนโพเดียมไม่ได้ครับเสียบขึ้นมาโอ้เราขึ้นมาจนได้ครับ
อ้าว ทำไมไปเปิดสักขนาดนั้นล่ะ69
เดินกันเร่งเกินครับ
อ๋อวุฒิชัยสมโกสุมนะครับกับโฟตอนตอนนี้พี่บุญธรรมคงจะกรี๊ดแล้วครับโอ้โหนานๆทีจะได้ขึ้นสักขนาดนี้หล่อเลยครับยืดหน่อยนึงโอ้
เอา
ยไม่เป็นไรครับเป็นนักดิฟครับเป็นนักดิฟเอาอยู่ฮะเอาอยู่
ดึงไว้ครับดึงไว้ได้ครับ
ดึงไว้
อ้าวรถมีปัญหาครับโอ
อ้าวเข้าข้างทางแบบนี้
้ วุฒิชัยสนโกสุมครับ
โอ้ยตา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 ย
จะลองดูในรอบนี้ครับลองดูในรอบนี้ตีคู่ได้ตีคู่ได้แต่
ไม่ได้ครับต้องเปิดครับ
ณัฐวัฒน์ไม่ยอมครับโอ้โห ระยะห่างตอนนี้จุด535ครับ
มาดู โอ้โหตีวงมากว้างๆเลยครับแม่ทำเป็นกับ10 ล้อตีวง
จะลอง carry speed อีกรอบเลยครับคือเขาลองหลายแบบแล้วมันขึ้นไม่ได้สักทีเอกสิทธิ์จะลองทิ่มดูข้างในโค้ง5 ครับแต่เอกสิทธิ์
ใช่ อ้าวอ้าวอ้าวแบบนี้ไม่ได
ไม่ได้ครับโอ้แล้วพอต้องเบรกลึกอย่างเงี้ยเสียความเร็วครับ
้ แม่
โค้ง8ครับเอกสิทธิ์จ่อมาใหม่จะลองเข้ามาตรงนี้
ไม่ได้ครับ
ไม่ถึงครับไม่ถึงบล็อกไม่ได้ครับโอ้โห
แม่ ลายเขาสวยกว่าครับลายเขานิ่มนวลก็ไปอย่างนี้แหละครับอันดับ
มาครับจะลองโค้งสุดท้ายนี่ครับเหยียบเหยียบมาเหยียบมาโอ้โหบล็อกอยู่
ไม่ไหว ไม่ไหวครับ 27 แรงกว่าครับ27แรงกว่า
27เดี๋ยวดูครับเบอร์2จะทิ่มมาไหม
เปิดไม่ได้แล้วครับ
ต้องยกครับต้องยก
ต้องยก
ต้องยกครับ
เอามาดันมาหน่อยนึงมีให้ตื่นเต้นนิดหน่อยเท่านั้นแหละแล้วก็เรียบร้อย
โอ้โหแล้วเป็นชัยชนะแบบสะใจสุดๆแล้วครับของทางด้านณัฐวัฒน์นิ่มนวลภูพานิช
ครับ ครับผมนี่อันดับ3หรือเปล่า
อันดับ3 ครับ
อันดับ3